สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้าเช่นเคยครับ วันนี้เรามา พบกันที่ สวนหญ้านะครับ สุขีมันเสมอมันเครือเก่าครับพี่น้องความทุกข์หมองเสายาไม่ยือยองยาม เรียบร้อยแล้วครับ นู่นครับ เต็มคันรถแล้วครับ พบกับเรานะครับในช่องน้องนาตยาแม่วาสนา family นะครับ วันนี้เรามาหาอาหารให้สองสาวครับน้องนาตยากับแม่วาสนานะครับ เยอะมากครับ ฝนตกนะครับก็หญ้าจะสวยนะครับอย่างนี้แหละครับที่พัทยาครับ มีอ้อยด้วยนะครับ เรามาเจอกันที่ป่าอ้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศพัทยานะครับตอนเช้าครับยังไม่ถึงบ้านครับ พอดีลูกสาวงอแงครับ ลูกสาวงอแงนะครับ ลูกสาวอยากมา หาหมอครับ เลยพาลูกสาวมาหาหมอก่อนครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเมืองพัทยานะครับ ตรงนี้ก็ อยู่พัทยาใต้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขาก็เรียกว่า ซอยวัดบุญนะครับซอยวัดบุญครับ ขึ้นไปนู่นก็จะเป็นพัทยากลางนะครับ วันนี้พาลูกสาวมาหาหมออยู่ครับลูกสาวงอแงนะครับไม่สบาย ยังไม่ถึงบ้านเลยครับ บรรยากาศนะครับตอนเช้าๆนะครับ2 โมงกว่าๆครับ เงียบมากครับ
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า มาดูสองสาวดีใจนะคะ โอ้บิ๊กซีก็ดีใจเหรอลูก ครับครับครับโอ้ดีใจดีใจใจดูดูนะคะ ดูนะคะ โอ้ย <laughs> มาดูคุณแม่วาสนานะคะคำรามดีใจนะคะ ดูนะคะดูคุณแม่วาสนาดีใจค่ะ จะหยุดไหมจะหยุดดีใจง่ายไหมมาดูค่ะ ดูกันนะคะ <laughs> เสียงดีแท้เนาะแม่ ฮะ เสียงดีแท้เนาะ ดูหางชี้นะคะ จะหยุดไหมคะถ้าพ่อควานไม่มาหาจะหยุดไหมคะ <laughs> ดูค่ะดูนิสัย เรียกร้องความสนใจกับพ่อควานนะคะ ทุกครั้งที่กลับมานะคะทุกครั้งที่กลับมาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเรารถยนต์ออกไปนะคะเขาจะรู้ว่าเราออกไปกี่ เวลานานเท่าไหร่หรือว่ายังไงเขาจะรู้นะคะ <laughs> เดี๋ยวกลับมาหาเดี๋ยวพ่อควานกลับมาหา ดีใจยังกระดอกกระเดียแท้ ฮะ เนาะ ดูหางนะคะดูหางคุณแม่วาดนะคะดูหางคุณแม่วาด เอากอดกันแน่กอดกันแน่กอดให้ชื่นใจแน่โอ้ย หักกันแห้งคักเนาะ อย่าย่างหนีได้น่ะย่างหนีห้องอีกได้น่ะหางว่าท่านในโล่งได้น่ะท่านในดีเศร้าดีใจได้น่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ดูนะคะดูสีหน้าเขาดีใจ รักนะคะคุณแม่วาสนาจะรักครอบครัวมากนะคะ โอ
เอาหางลงได้แล้วอย่าชี้หน้าเถอะ
้ย ทั้งพุ่นกับเอิญ
เอาหางลงเอาหางลงอย่ามาชี้หน้า เอาหางลงได้แล้วอย่าชี้หน้ากันเถอะ
โอกันก่อนนะคะโอกันก่อน <laughs> เหมือนคุยเหมือนถามนะคะ ดูหางคุณแม่วาดนะคะ <laughs> ทั้งพุ่นกับเอิญแล้วเด้นั่นทั้งพุ่นก็ได้
เดี๋ยวก่อน
นั่นใจเย็นแล้วใจเย็นแล้วโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นเอาหางลงก่อน
<laughs>
เอาหางชี้หน้าอยู่นี่นาตยา
ดีแล้วพ่อ โอ้ต้องมาโอก่อนทุกครั้งนะคะ <laughs> ฝุ่นทั้งเพิ่นก็เอิ้นพ่อพ่อแล้ว
ครับ
ไปเบิ่งทางพุ่นแน่พุ่นทางพุ่นก็ห้องหาแล้วพุ่น หายแล้วนะคะหายแล้ว หายดีใจแล้วนะคะทุกครั้งนะคะที่เราออกไปข้างนอกนะคะถ้านานนะคะ พ่อมาแล้วเดี๋ยวนี้พ่อ โอ้ยเนาะคุณแม่วาดเอ้ย ฮักนี่ฮักขนาดเนาะ ดูหางคุณแม่วาดนะคะ ก็ให้เวลาไปหาน้องนาตยาเนี่ย เราไปดูน้องนาตยากันนะคะ มาหาน้องนาตยานะคะ นาตยา นาตยาสวัสดีค่ะเนี่ย ไหนสวัสดีค่ะสวยๆทำยังไงอะลูกสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่หน่อยลูก โอ้ยยานตั้งแต่พ่อควานเอายางรถไปทิ่ม <laughs> พ่อนาตยาย่านพ่อเอายางรถไปทิ่ม <laughs> ระวังนะ นาตยา ระวังคุณพ่อควานเอายางรถหนูไปทิ้งนะคะ เออยังอยู่ยังอยู่จ้าสำรวจนาตยาสำรวจยางรถนะคะ จ้าไปตัดหญ้ามาให้อีหลา <laughs> อย่าแย่งพ่ออย่าแย่ง ดูนะคะนาตยากลัวคุณพ่อเอายางรถไปนะคะ พ่อแกล้งเอายางรถทำท่าติอัน เอาใส่รถเข็นเบิง <laughs> ดูนะคะก็กลัวคุณพ่อควานเอายางรถไปทิ้งนะคะ งั้นบอกคุณพ่อนะอย่าแย่งนะ พ่อควานอย่าแย่งของหนูนะคะ คุณพ่อคะเอาเลยพ่อเอาเลยพ่อเอายึดใต้ตีนอีกสองห่วงพ่อเอาไปทิ้งเลยพ่อเอาขาดเคี้ยออกเอาขาดเคี้ยออก กลัว หนูนางนาตยากลัวคุณพ่อควานเอาไปทิ้งนะ โอ้ โอ้อีกอันนึงอีกอันนึงนั่นนั่นนั่นโอ้ พ่ออย่าของหนู เดี๋ยวนาตยากลัวคุณพ่อควานเอายางรถไปทิ้งนะคะ หวงคักเนาะยางรถนี่เนาะ โอ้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 อีกอันนึงอ่ะพ่อ พ่ออีกอันนึงอ่ะพ่อ ก็เป็นวิถีเลี้ยงช้างของครอบครัวของเรานะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ เข้ามากดไลค์ให้กับครอบครัวของเรานะคะ เช้าคุณพ่อก็ทำความสะอาดนะคะ ดูคุณน้องนาตยา กลัวพ่อควานเก็บยางรถไปทิ้งนะคะ ต้อง เฝ้าก่อนเฝ้ายางรถก่อน <laughs> นี่ก็ยางรถนะคะนาตยาก็ไม่ได้พานาตยาเล่นนานแล้วนะคะ นาตยาก็ถ้าเราพาเล่นพาแย่งเขาก็จะแย่งจะเล่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่า อันนี้ก็คือเขาจะต้องเอามากอดไว้นะคะ เป็นยางที่เขาเล่นประจำเขาก็จะมากอดอย่างนี้นะคะ มาดูแม่วาสนานะคะ ดูคุณแม่วาสนาของเรานะคะ หลังจากที่โอกันแล้วนะคะ <laughs> ดีใจมากเลยนะคะ เห็นรถมานะคะ เห็นพ่อควานแม่ควานกลับมานะคะ ดีใจมากพ่อควานต้องโอก่อนโอให้หายดีใจก่อนนะคะ สองสาวก็ได้ทานยอดอ้อยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็เป็นวิถีเลี้ยงช้างของครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาในแต่ละวันนะคะ มาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ ยังไงก็ฝากสองสาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ พี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ทุกคอมเมนต์ของคุณพ่อคุณแม่มีค่ากับครอบครัวของเรานะคะ ได้อ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์อาจจะตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเข้าไปตอบไม่ได้ บางคอมเมนต์ก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ นาตยาสวัสดีค่ะในแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ กลัวนาตยายังกลัวกลัวคุณพ่อพ่อไปแล้วพ่อไปแล้วบ่เอาทีมดอกลูก ไหนนาตยาสวัสดีค่ะในแล้วไหนบ๊ายบายคุณพ่อคุณแม่ FC ก่อนลูกสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไหนนาตยาบ๊ายบายคุณพ่อคุณแม่ก่อนลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม ครอบครัวของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายนาตยาบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ